ซักผ้าเสร็จแล้วนะคะทุกคน วันเตรียมจะทำสเต็กหมูกินตอนเที่ยงค่ะ สรุปไม่ได้กินนะคะ ตอนนี้เที่ยงตรง สามีบอกว่าเราไปกินข้าวนอกบ้านกันเถอะ <laughs> ทุกคนต้องขับรถออกไปกินอาหารเอเชียบุฟเฟ่ที่วันเคยไปพาเคยพาเคยเคยพาไปกินแล้วนะคะ โอ๊ยหนาวหนาวหนาว เลยรีบต้องแบบหอบหอบเสื้อผ้าตามผู้ชายอีกแล้วค่ะทุกคน ฉุกเฉินออกอีกแล้วนะคะ ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย โอเค มื้อเที่ยงวันนี้ไปกินอาหารเอเชียบุฟเฟ่กันค่ะ
พอเข้าเมืองใหญ่ที่สวีเดนหลายๆเมืองนะคะ จะมีโรงงานไม้ขนาดใหญ่แบบนี้ ที่นี่เมือง Karlstad Sweden เป็นโรงงานไม้ที่แปรรูปไม้เป็นกระดาษและแผ่นกระดานสำหรับงานก่อสร้างต่างๆนะคะ วันนี้เราโชคดีมากๆเลยที่ได้เห็นระบบการขนส่งไม้หลายรูปแบบค่ะ เห็นรถบรรทุกที่ขนไม้แบบนี้จะขับตรงมาจากป่าเลยนะคะ
ต้องโกสักตะ
และเห็นรถไฟที่ขนไม้ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ
รถไฟขนไม้ค่ะ เข้าโรงงานนะคะ เป็นขบวนเลย เพิ่งเห็นครั้งแรกนะมาอยู่สวีเดน ตั้งสิบสามปีแล้วนะคะสวีเดนมีป่าไม้เป็นทองคำจริงๆค่ะมาถึงแล้วค่ะ ที่นี่ Karlstad Sweden นะคะ มีร้านอาหารเอเชีย ตรงนี้เรียกว่าเบอร์วิกศูนย์ช้อปปิ้งนะคะเป็นห้างสรรพสินค้า <laughs> หนาวมากก็ขับรถมาชั่วโมงครึ่งเพื่อสิ่งนี้ไปกินข้าวเที่ยงกันจ้า พาแวะดูเสื้อผ้าก่อนนะคะ ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะ ร้านนี้แหละที่วันซื้อเสื้อกันหนาวแฟชั่น โอ้ย สวยมีเสน่ห์คลาสสิกเด้อชุดสีดำ อุ้ยปีนี้แสดงว่าเป็นโทนสีส้มนะคะทุกคน ที่นี่เสื้อผ้าไม่แพงค่ะ แล้วก็ลดบ่อยมาก เดี๋ยวพาไปดูอันนี้ก่อน ชุดละสองร้อยก็เท่ากับตัวละหกร้อยบาทโดยประมาณนะคะ สีน้ำเงินสวยนะมาถึงแล้วค่ะทุกคน ร้าน popular เลยนะคะที่นี่ Chili Wok ค่ะ ขอเริ่มจากซูชิเลยนะคะทุกคน วันนี้ซูชิมีหน้าน้อยมากเลย แล้วก็เอาหอมทอดกับอ่าปอเปี๊ยะมากินเล่นด้วยค่ะ เป็นซูชิหน้าธรรมดาธรรมดานะคะ แต่ว่าอร่อยทุกคน
Jag är hungrig.
อืม อืม Nu ikke så mycket kø. อืมอืมอืม อาหารที่ทำสะอาดและน่ากินมากเลยค่ะ วันนี้เขามีเมนูใหม่ด้วยค่ะ เป็นผัดลูกชิ้นทุกคน เห็นตอนหลังนะคะ แบบว่าเราตักมาก่อนแล้วเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้กินสองรอบแน่นอน ชิมลูกชิ้นก่อนเลย ลูกชิ้นอย่างดีอ่ะ อืม มันดูอีกจะลิกแกฟิชบอลละ
Nej.
<laughs> บอกสามีว่าลูกชิ้นอร่อยนะคะ แต่ไม่ชอบ อืม เนื้อผัดน้ำมันหอย ไก่ พริกแกงแดง ไก่ผัดเปรี้ยวหวานค่ะ
Lite tycker jag nog av, va?
อืม
Men inte så mycket det.
พาซื้อของต่อค่ะทุกคน ดอกไม้สวยๆ Titta blomma först. กุหลาบเมืองนอกดอกใหญ่มากแล้วก็ทนมากเลยนะคะ แต่รอบนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ใกล้จะวันวาเลนไทน์แล้วทำไมกุหลาบไม่สวย อันนี้เหมือนประตูน้ำบ้านเราเลยทุกคน แม่ค้าดอกไม้เก่าเด้อ สีส้มสดมากในบรรดาตรงนี้สีส้มสวยสุดนะคะ ที่นี่เป็นเมืองใหญ่จะมีของขายเยอะกว่าบ้านเราค่ะ ผักผลไม้สดเยอะมาก Men vi har en ny vi ikke äta.
Det kan vi kan äta. tjugo så billigt.
โอเค
tjugo kronor.
For Knut เนาะ <laughs> Jeg må äta เนี่ยค่ะ ผักสด
Och matsallad femton kronor står det.
Vilken det? Ja, ไหน
Nej.
โซนผลไม้ค่ะ สะอาดน่ากินมากเลย เคยมีคนแนะนำมันนะคะว่าไอ้คนอร์แบบขวดๆเนี่ยนะคะ อร่อยกว่าคนอร์ของฝรั่ง เดี๋ยวนะ มันจะลองเอาไปนะคะ รสไก่ ส่วนใหญ่เราจะทำไก่
På hjörnet och se priserna.
นี่นะคะ
Eller någonting sånt då är det.
หาดูเค้กไว้ กินกาแฟตอนเย็นค่ะ เรามาที่ อีเกียกันต่อจ้า ไปไหน ไปชมกันค่ะ มาเดินตามค่ะ เหนื่อยมาก มีคอมเมนต์พี่ๆน้องๆคนไทยเยอะมากนะคะ เรื่องสามีวันอายุมากอะ พูดหยาบๆนะ คำพูดแบบนั้นนะเป็นคำพูดหยาบทุกคน คำพูดว่าทำไมมามีผัวแก่ หยาบมาก เป็นคำหยาบนะคะ ทุกคนใครที่ใช้คำเนี้ย กรุณารู้ตัวไว้ด้วย <laughs> ส่วนดู วันอายุน้อยกว่าแก ยี่สิบ ปี ทุกคนดูสภาพวันเดิน ตาปรือ จะหลับแล้วค่ะ ดูสภาพมนุษย์ลุงค่ะ เดินเร็วมาก ตื่นตีสี่ทุกวัน ไม่นอนกลางวัน ภรรยาต้องการนอนมากค่ะวันนี้ ดูค่ะ วันไม่ได้อยากออกจากบ้านนะคะทุกคน วันตั้งใจว่าซักผ้าเสร็จอะ <laughs> สามีหาย มาเจอคุณป้าคนไทย น่ารักมากเลยค่ะ ตอนนี้เดินตามหาคุณลุงก่อนนะคะ นินทาคุณลุงยังไม่จบเลย มาเจอคุณป้า คนไทยที่ติดตามวันนะคะ ไม่บอกชื่อด้วย บอกว่าอาย <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะที่ทักทาย เอาเจอแล้วเจอแล้ว เราไปกันต่อ วันจะบอกว่าตาวันเหนื่อยมาก วันนี้วันอยากนอน สามีวันนะคะ เอาแรงมาจากไหน ดูโคมไฟสวยๆ อันนี้เป็นโคมไฟในครัว น่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ มีแบบเครื่องจักสานด้วยทุกคน นี่ สวยจัง พาสามีมาส่งถึงที่ที่เขาอยากมาแล้วนะคะทุกคน เรา มานั่งรอ กับสภาพเหนื่อยหอบวิ่งตาม วิ่งตามจริงๆค่ะทุกคน อ่า ฝรั่งน่ะเขาแข็งแรงมาก เราอย่าไปดูถูกเขานะคะ ตัวเราเองเนี่ยจะไม่ไหวค่ะ โดยเฉพาะผู้หญิงไทยน่ะ เราแก่เร็วทุกคน เดี๋ยวเราก็ ง่อย เดี๋ยวเราก็ง่อม <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะต้องพึ่งเขาอีกเยอะค่ะ เขาอายุมากกว่าเราก็จริง แต่เราพึ่งเขาอีกเยอะทุกคน อีเกียสวีเดนใหญ่มาก แล้วเราก็มาซื้อของสองสามอย่างค่ะ กลับบ้านกันทุกคน เสร็จสิ้นภารกิจแล้วค่ะ กลับบ้านกัน ทางกลับบ้าน หิมะโปรยปรายอีกแล้วค่ะ เป็นหิมะก้อนกลมๆแข็งๆนะคะ มาจอดรถตรงคล้ายๆโรงไม้เก่าค่ะ ก็เลยพาแวะมาชม มันก็สวยมีเสน่ห์ดีนะคะ เป็นโรงไม้เก่าไม่ไม่น่าจะทำงานเกี่ยวกับไม้แล้ว แต่ว่าก็ยังคงแปรรูปใช้ในในครัวเรือนอยู่บ้างนะคะ ลักษณะไม้แบบนี้น่าจะเอาไปทำฟืน สร้างความอบอุ่นในบ้านในช่วงหน้าหนาวค่ะ
Bara fyra grader.
สามีบอกว่าแค่ลบสี่ไม่หนาวหรอกวันนี้ โถเอ้ย หิมะตกมาอีกรอบแล้วนะคะ ทุกคนทุกท่าน ความหนาวเย็นยังคงอยู่ไปอีกนานแน่ๆ ภายในสองอาทิตย์นี้ยังเห็นอุณหภูมิติดลบสิบ ลบสิบห้าอยู่เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ พี่ๆน้องๆชาวไทย สวัสดีค่ะ